สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่สนามยิงปืนบางนานะครับ วันนี้จะพามายิงปืนนะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่ายิงปืนหนึ่งครั้งใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้คลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าค่าใช้จ่ายในการยิงปืนเท่าไหร่นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟังว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับค่าใช้จ่ายในการยิงปืนหนึ่งครั้งที่สนามยิงปืนบางนานะครับ ก็มี ค่าเช่าพื้นที่ในการยิง 200 บาท แล้วก็มีค่าเช่าปืนอีก 845 บาทนะครับ ก็รวมกันทั้งหมด ก็ประมาณ 1,045 บาทนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการยิงปืนนะครับ การยิงปืนผมบอกเลยว่ามันมากเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยยิงปืนก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ ก็เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงนะครับ ก็ไปชมบรรยากาศการยิงปืนของผมเลยนะครับ
เออนี่ก็ดี นี่ก็ได้อยู่อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ